ยากเหรอ ผมว่าไม่ยากนะ
ที่สำคัญต้องฝึกฝึกฝึก
เชื่อผม ซ้อมซ้อมซ้อม
มาลุยเลยเพราะพวกเราทำได้มาแล้ว
และจะได้สัมผัสประสบการณ์ระดับโลกที่อังกฤษแบบพวกเรา
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่จำกัดเพศ จำกัดอายุ ถ้าไม่เกิน 21 ปีมั่นใจว่าเดาะเจ๋ง เลี้ยงลื่นไหล ส่งสั่งได้ โมงเฉียบ ยิงแม่น มาเลย มาลุยเดี่ยวประลองฝีเท้าทักษะ 5 ฐาน กับกิจกรรมสปท AP Honda แข่งขันทักษะฟุตบอลชิงแชมป์ไปอังกฤษ
มาลุยกันเพราะผมจะทำให้ฝันของน้องเป็นจริง
ก่อนที่จะสานฝันให้เป็นจริง ก็ต้องมาฝึกฝนกันก่อน โดยจะมีรุ่นพี่ที่คว้าแชมป์กันมาแล้ว จะมาบอกทริคและแนะนำเทคนิคในการฝึกซ้อมฐาน และโชว์การสาธิต กติกาของฐานต่างๆ เริ่มกันที่ฐานส่งบอลเลยนะครับ กติกาการแข่งขันฐานทดสอบการส่งบอล ให้นักกีฬาส่งบอลด้วยเท้าภายในกรอบพื้นที่ขนาด1 คูณ 1 เมตร ให้ลอยจากพื้นเพื่อให้เข้าเป้าหมายขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 1 เมตร ด้านหลังสูง 1 เมตร ด้านหน้าสูง 50 เซนติเมตร ตามระยะในจุดที่กำหนดไว้ภายในเวลา 30 วินาที
คราวนี้มาเรียนรู้การรับส่งบอลด้วยเท้า โดยเริ่มจากการยืนให้ห่างจากจุดตั้งบอลพอประมาณ ตามองทิศทางที่กำหนด และมองที่จุดตั้งเตะ โดยมีเทคนิคง่ายๆ ใช้เท้าด้านในสัมผัสลูกให้ลึก ช้อนลูกบอลให้ลอยขึ้น และใช้แรงเหวี่ยงของเท้า ส่งกำลังหนักเบาให้ได้ระยะใกล้หรือไกล ตามระยะที่ต้องการสำหรับการใช้เท้ารับบอลให้ใช้ฝ่าเท้าตบลูกบอลให้หยุดนิ่งในจังหวะเดียว หรือใช้ยกฝ่าเท้าตบลูกให้หยุดนิ่งในจังหวะที่สอง
กติกาการแข่งขันฐานทดสอบการโหม่งบอลทำประตู ให้นักกีฬาอยู่ในจุดที่ห่างเส้นประตูระยะ 5 เมตร โดยโยนบอลด้วยมือของตัวเองให้ลูกลอยเหนือศีรษะ แล้ววิ่งเข้าโหม่งบอลให้ผ่านเข้าช่องว่างที่กำหนดไว้ 5 จุด เพื่อให้บอลเข้าประตูจำนวน 5 ลูก ซึ่งจะทำการโหม่งบอลตรงจุดใดก็ได้ โดยไม่เกินเสาของประตู ภายในเวลา 30 วินาที
และทีนี้ก็มาถึงการโหม่งบอลทำประตู โดยใช้หัวหรือหน้าผาก เริ่มจากมองทิศทางที่จะโหม่งบอล สปริงตัวขึ้นโหม่ง สายตาจ้องอยู่ที่ลูก เกร็งต้นคอ ใช้เทคนิคการโหม่งบอลแบบเช็ด หรือแบบสไลด์เปลี่ยนทิศทาง หรือใช้แบบการโขก หรือโหม่งบอลแบบสะบัดหัว หรือใช้เทคนิคการโยกตัวโหม่งบอลเพื่อให้ลูกบอลมีพลัง และควบคุมทิศทางให้ได้ตามต้องการ ลองฝึกกันดูนะครับ
กติกาการแข่งขันฐานทดสอบการยิงบอลทำประตู นักกีฬาทุกคนต้องใช้เท้ายิงลูกบอลให้เข้าประตูคนละ 5 ลูก ลูกที่ 1-4 ยิงบอลด้วยเท้าขวา 2 ลูก และเท้าซ้าย 2 ลูก ให้เข้าประตูฟุตซอล โดยผ่านสิ่งกีดขวางที่วางอยู่หน้าประตู กำหนดจุดตั้งเตะอยู่ตรงกลางประตู ระยะห่างจากเส้นประตู 15 เมตร ลูกที่ 5 ยิงบอลให้เข้าประตูฟุตบอลใหญ่จากจุดตั้งเตะตรงกลางประตู ห่างจากเส้นประตู 20 เมตร โดยต้องยิงลูกบอลให้ไปสัมผัสกับเป้าหมายที่กำหนด ซึ่งจะอยู่ที่ 2 มุมด้านบนของประตู และลูกต้องเข้าประตูในจังหวะเดียวเท่านั้น
การฝึกยิงประตูให้มีพลังและแม่นยำ โดยใช้หลังเท้าด้านนอกหรือไซก้อย และการใช้เท้าด้านในแปรลูกหรือไซโป้ง โดยมองลูกในระยะที่กำหนดวิ่งเข้าเตะโดยถ่ายเทน้ำหนักมาที่เท้า มองลูกในจุดที่ตั้งเตะเหวี่ยงเท้าโดยใช้หลังเท้าด้านนอก หรือเท้าด้านในให้สัมผัสลูกบอลเต็มแรง โดยยิงจังหวะเดียว แล้วลองเปลี่ยนระยะดูนะครับ
กติกาการแข่งขันฐานทดสอบเดาะบอล ให้นักกีฬาเดาะบอลต่อเนื่องกันโดยลูกบอลไม่ตกพื้น ซึ่งมีท่าที่ต้องปฏิบัติดังนี้ ท่าที่ 1 เดาะด้วยหัวจำนวน 30 ครั้งต่อเนื่อง ท่าที่ 2 เดาะด้วยเข่าซ้ายขวาจำนวน 30 ครั้งต่อเนื่อง ท่าที่ 3 เดาะด้วยหลังเท้าซ้ายขวาจำนวน 30 ครั้งต่อเนื่อง ท่าที่ 4 เดาะบอลด้วยทุกส่วนของร่างกาย ยกเว้นแขนและมือ แล้วเดินเคลื่อนที่แนวตรงผ่านสิ่งกีดขวางให้ถึงจุดที่กำหนดในระยะ 20 เมตรโดยที่นักกีฬาจะต้องบังคับลูกบอลให้อยู่ในลายพื้นที่ของตัวเองขนาดกว้าง 1.5 เมตร ยาว 20 เมตร
เริ่มจากการใช้ศีรษะเดาะบอลจุดที่ใช้เดาะตรงกึ่งกลางหน้าผากเงยหน้าตามองที่ลูกบอลเกร็งคอปรับระดับหน้าผากให้ขนานกับพื้น ยืนแบบเท้าขนานหรือเท้าสลับก็ได้ใช้แรงจากการย่อเข่ายืดลำตัวเพื่อปะทะลูกลองฝึกดูนะครับ การเดาะบอลด้วยเข่าซ้ายและเข่าขวาและหน้าขาให้ยกเข่าเกือบขนานกับพื้นไม่ควรเกินระดับเอวตามองลูกใช้หน้าขาหรือสันเข่าเป็นจุดที่ใช้เดาะก้มตัวกางแขนเล็กน้อยจะทำให้ทรงตัวได้ดีควบคุมน้ำหนักการเด้งของลูกได้สม่ำเสมอฝึกสลับกันไปทั้งเข่าซ้ายและเข่าขวาลองฝึกกันดูนะครับ เดาะบอลด้วยหลังเท้าซ้ายและหลังเท้าขวาเริ่มจากการยกปลายเท้าให้รับลูกบอลได้เต็มหลังเท้าจะทำให้เดาะบอลได้อย่างต่อเนื่องลองใช้ทั้งหัวเข่าเท้าเดาะบอลให้เคลื่อนไปข้างหน้าโดยลูกบอลไม่ตกพื้นแล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนให้มากขึ้น
กติกาการแข่งขันฐานทดสอบการเลี้ยงบอล นักกีฬาจะต้องวิ่งซอยเท้าทั้งสองข้างผ่านบันไดลิงทุกช่องระยะ 2 เมตร เพื่อเข้าไปที่จุดตั้งบอลแล้วเริ่มเลี้ยงบอลแบบสลาลมผ่านกรวยยางที่ตั้งวางห่างช่วงละ 1 เมตรจำนวน 18 กรวยยางอย่างต่อเนื่องและกลับมายังจุดเดิมเพื่อหยุดบอลจากนั้นวิ่งผ่านช่องบันไดลิงกลับมาที่จุดเริ่มต้นระยะทางไปและกลับรวม 50 เมตรภายในเวลา 30 วินาที
เริ่มต้นลองเลี้ยงบอลใช้เท้าซ้ายด้านนอกด้านใน และเท้าขวาด้านนอกด้านใน สลับกับการเลี้ยงบอลโดยถ่ายน้ำหนักตัวโยกซ้ายโยกขวาตามจังหวะในการใช้เท้าเลี้ยงลูกบอลให้ผ่านกรวยยางได้ในมุมแคบที่สุดทั้งไปและกลับลองฝึกกันดูนะครับ รู้เทคนิคแล้วต้องฝึกซ้อมให้เข้มข้นด้วยนะครับ
รับรองได้ไปอังกฤษชัวร์
พลาดไม่ได้ พบกันที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน หัวหมากกรุงเทพ ในวันเสาร์ที่ 10 เดือน 10 นี้ เพื่อเฟ้นหาว่าใครจะพิชิตแชมป์ 5 ฐานจำนวน 10 คน วันเดียวก็รู้ผลว่าใครจะได้บินไปสัมผัสประสบการณ์ระดับโลกที่ประเทศอังกฤษ รีบลุยเดี่ยวมาสมัครด่วนตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายนนี้เท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดกฎกติกาเพิ่มเติม และสมัครเข้าร่วมการแข่งขันได้ที่ ร้านผู้จำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda ทั่วประเทศ หรือที่ www.hondaredchampion.com รีบฝึกให้พร้อม รีบซ้อมให้ฟิต ไม่แน่1 ใน 10 อาจเป็นคุณ